ร้วงแชมป์ไปแล้วสำหรับ Toyota Corolla Cross ตลาด B-SUV ถือว่ามีการแข่งขันกันที่แบบดุเดือดมากๆ ใครมีอะไรก็ใส่กันแบบจัดเต็ม ตอนนี้ได้เดินทางมาถึงครึ่งทางของปีนี้แล้วครับ แต่วันนี้ก็มีหนึ่งรุ่นที่ทำให้อึ้งเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นรุ่นอะไร เรามาดูยอดขายสำหรับเดือนกรกฎาคม 2022 กัน บอกได้เลยว่าที่ 3 นี่เป็นม้ามืดมาแบบไม่ได้คาดคิดเลยครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับ 9 ดีกว่า ไม่เอาอันดับ 10 มานะเพราะว่าหายอดไม่เจอ อันดับ 9 ก็คือเจ้าตัว Subaru XV ตัวนี้แข็งขายไปได้ทั้งสิ้น 21 คันในเดือนนี้ อันดับที่ 8 คือ Mazda CX-3 ขายไปได้ทั้งสิ้น 86 คัน ถือว่าห่างกันมากเลยนะจากอันดับที่ 9 มาอันดับที่ 8 ต่อไปอันดับที่ 7 คือ Toyota CHR ขายไปทั้งหมด 103 คัน และอันดับที่ 6 ก็คือเจ้าตัว haval jolion น้องใหม่ล่าสุดเลยครับ ขายไปได้ทั้งหมด 167 คัน ถือว่าน้องใหม่ก็ขายไปได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะเนี่ย อันดับที่ 5 คือ mg zs ขายไปทั้งหมด 276 คัน เจ้าตัว ZS ในต้นปีถือว่าเคยเป็นแชมป์ในรถรุ่น SUV segment นี้เลยนะ แต่ครึ่งปีหลังมาตอนนี้ตกมาอยู่อันดับที่ 5 แล้วครับ อันดับที่ 4 จะเป็น Mazda CX-30 ขายไปได้ทั้งสิ้น 277 คัน อันนี้ผมก็ไม่แปลกเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเจ้าตัว CX-30 เนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีอยู่แล้ว ต่อไปคืออันดับที่ 3 เพื่อนๆทายกันถูกหรือเปล่าครับ บอกได้เลยว่าพีคอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าอันดับที่ 3 คือ nissan kicks ตัว e-Power นั่นเอง ทีแรกผมก็แอบแปลกใจมากเลยเนาะทำไมถึงขายได้ดีขนาดนี้ แต่ก็เอาจริงๆก็ไม่แปลกใจแล้วครับ เพราะว่าผมก็เคยทำคลิปเนาะว่าเขามีแคมเปญแบบส่วนลดเยอะมากๆเหมือนกันสำหรับตัว Nissan Kicks นี้ ถือว่าเขาประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับ ที่ทำให้ขึ้นมาเป็นอันดับ 3 ได้ ด้วยยอดขายมากถึง 692 คัน ห่างกับอันดับที่ 4 หลายเท่าตัวเหมือนกันนะ และอันดับที่ 2 ก็คือ Toyota Corolla Cross แชมป์เก่านั่นเองครับ ขายไปทั้งสิ้น 2,019 คัน ถือว่าร่วงจากแชมป์แต่ก็ยอดขายห่างกับอันดับ 3 เยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนอันดับ 1 เป็นใครไม่ได้เลยนอกจากเจ้าตัวรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Honda hrv แชมป์ใหม่ของเดือนนี้ครับ ยินดีกับ Honda ด้วยแล้วกันครับ ด้วยยอดขายทั้งหมด 2,410 คัน ยอดขายมากกว่าเจ้าตัว Cross มากถึง 391 คัน เอาละครับ เพื่อนๆเชียร์ค่ายไหนกันครับสำหรับวันนี้ผมก็น่าจะมีข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์มาอัปเดตยอดขายเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ